เป็นสาวงามที่เกิดหน้าฝนนะครับ
เอาคือว่าจังสัน
มันสูง
เกิดหน้าฝนสูงรถบ่
ครับ
ข่อยเบอร์เสือดอก
แล้วไปจังใด
เอ้ยผู้เกิดหน้าฝนขาเห็นกับพี่เห็นว่าอีเบอร์หยังนั่นน่ะ ฮะอีเบอร์หกเกิดหน้าฝนมันคือเตี้ยคักแท้ข่อยถามเบิ่งกันน่ะ
มันเกิดปีหันมันแรง คำถามสำหรับสาวงามหมายเลขสิบห้าถ้าเปรียบเทียบตัวคุณเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง คุณจะเปรียบเทียบตัวคุณเป็นดอกอะไร เพราะเหตุใด ถ้าเปรียบเทียบตัวคุณเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งคุณจะเปรียบเทียบตัวคุณเป็นดอกอะไร เพราะเหตุใดเชิญครับจับเวลา
ค่ะ นานาจิตตังต่างคนและก็ต่างความคิดยูเรียขอเลือกเป็นดอกทานตะวันค่ะ เพราะดอกทานตะวันมีความทนลมน้ำและฝนค่ะ แดดด้วยนะคะ ค่ะ ก็จะล่วงโรยไปตามกาลเวลาของเมล็ด เมล็ดนั้นสามารถนำไปใช้ผลิตภัณฑ์หรือแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็เหมือนกับคนเรานี่แหละค่ะ เมื่อหมดอายุไขไปแล้ว ก็จะนำอวัยวะร่างกายของเราไปบริจาคให้มูลนิธิขอบคุณค่ะ
หมดเวลาค่ะหมดเวลาปะคะหมดเวลาค่ะ ค่ะ
กรรมการพร้อม
บอกฟัง
ให้คะแนน
เรียนเชิญทั้งสองท่าน
ถูกใจแฟนๆด้านหน้าเวทีไหมครับถ้าถูกใจขอเสียงหน่อยครับ กรรมการเลือกไม่ผิดแน่นอนนะครับผมเพราะว่าถูกใจทั้งสองท่านที่เข้ามาในรอบสุดท้ายนะครับผมเออหาวางไฟซองใส่เจ้าของอีลา
ครับ
มันสิมืดโพดโลก
เราจะขออนุญาตอย่างนี้นะฮะขออนุญาตให้บอสนกเป็นผู้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและให้บอสนกเป็นผู้มอบรางวัลชนะเลิศและสาวงามที่พิธีกรจะประกาศต่อไปนี้คือสาวงามที่ได้ครองตำแหน่ง ชนะเลิศในการประกวดสาวงามในค่ำคืนนี้นะครับส่วนผู้ที่ไม่ได้ประกาศก็คือผู้ที่อันดับสองนะครับ
นั่ง เป็นจังไหนพี่น้องระทึกใจบอ เอาหมายเลขอะไรเชียร์หน่อยสิด้านหน้าเวทีหมายเลขอะไร หมายเลขอะไร หมายเลขอะไร รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ ได้แก่
ได้แก่
หมายเลข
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 หมายเลขเก้า
หมายเลขเก้า หมายเลขเก้า
สำหรับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หมายเลขสิบห้า
หมายเลขเก้านางสาววายโย
อายุตานารีจันทร์ครับเป็นผู้ชนะเลิศเชิญบอสนุมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับผมหมายเลขสิบห้า นะครับผม สวยจริงนะครับผม ปฏิภาณไหวพริบความสามารถเฉพาะตัวความสวยความงามบวกกับความมั่นใจทำให้เธอผ่านเข้ามาถึงจุดนี้นะครับผมนี่คือกำลังใจที่ทุกคนมอบให้ความรักความเมตตาจากพี่น้องทางบ้านความเมตตาจากพี่น้องด้านหน้าเวทีมอบให้กับสาวงามทุกท่านวันนี้ขอบพระคุณพี่น้องขอบพระคุณขอเสียงปรบมือให้กับนางงามด้วยนะครับ เราคือครอบครัวเสียงวิหคที่รักกันเราเป็นหนึ่งนะครับผม ขอบคุณมากๆ